อ๋อ โบเธอสามคนนี่มาอยู่ในวัดนะลูก ครับ หาได้ลูก พ่อมายิกมาหลาย แต่ก่อนที่พ่อจะรับเธอทั้งสามคนมาอยู่ในวัด พ่ออีถามเธอสามคนว่าโบสูมีความรู้เกี่ยวกับธรรมะมั่งไหม ให้พ่อหลวงถามนี่กับพวกเราตอบได้หมด เออ พ่อหลวงถามมาเลย อาจจะถามไปทีละคนนะ นายทองก่อน พุทธังสรณังคัจฉามิคืออะไร พุทธังสรณังคัจฉามิ คือเรามีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งครับ โอ้ เก่ง หันพอขึ้นเปลี่ยนนุ่งกันหลวง นายแก้ว ครับ ธัมมังสรณังคัจฉามิคืออะไร มนุษย์เรามีธัมมังเป็นที่พึ่งครับ พึ่งไซลูกธัมมัง แทนแมงดาเลยหลวง เฮ้ย ทิ่มน้ำชุบช่องเหมือนนั่นนี่ คนเหลืองกันแล้ววัน ธัมมังนี่คือธรรมะอาจารย์ ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เป็นขี้ผึ้ง ที่พึ่ง อ๋อ เออ ให้รู้ขี้ผึ้งหน่อย นายโถ ครับ สังฆังสรณังคัจฉามิคืออะไรอะ สังฆังสรณังคัจฉามิ หัน คือมนุษย์เรามีสังฆังเป็นที่พึ่ง เนี่ยไปพึ่งมันไซสังฆัง ไว้เก่าเลยหลวง <laughs> แหม เออ ตามโบลูกกูโนราได้เนี่ย ติดอีตายโหง เราโบลูกกูหนังไม้งานกับคนนอนเขาสังฆังที่รังไข่ ใช่ไหมดิน มันสบายอุรา สังฆังนี่คือพระสงฆ์นายโถ อ๋อ สังฆังนี่คือพระสงฆ์ เออ อ๋อ นี่สังฆังกับพระสงฆ์นี่แห่งเดียวกัน แห่งเดียวกัน จริงไงครับ ใช่ นี่พระสงฆ์มาจำพรรษาที่รังไข่กูแปดดู มาจำพรรษา เออ กูบนไม่ไป บนไม่ไป นี่กูสีมาบนไปธุดงค์สองแล้ว นี่มาปกคลดตั้งคุณแข่งเสียนะ นี่ปรีดอะ เส้นเล็บแล้วอะ นายทองได้ นายแก้วจะได้ นายโถพ้น โบเธอสามคนเนี่ยอาราธนาศีลได้ไหม ผมได้ครับ นายแก้วได้ไหมลูกอาราธนาศีล ผมบอกอาจารย์ตรงๆ ว่าไม่ได้ เออ ไม่ได้ก็รับ นายโถลูกอาราธนาศีลได้ไหม คนเราพ่อหลวง เกิดในพุทธศาสนา ถ้าอาราธนาศีลไม่ได้เป็นเรื่องน่าอายที่สุด คนเราเกิดในพระพุทธศาสนาต้องอาราธนาศีลให้ได้ ใครที่อาราธนาศีลได้เป็นเรื่องน่าอายที่สุด แสดงว่านายโถอาราธนาศีลได้ ไม่เนี่ย ผมยืนอายอยู่นี่ครับ ผมนึกว่าได้ เอา ถ้าเหมือนนายแก้วนายโถอาราธนาศีลไม่ได้ พ่อจะให้นายทองนำ ให้ผมนำอาจารย์ ใช่แล้ว <laughs> ในที่สุดคุณทั้งสองก็ต้องปล่อยซ้อนร้านท้ายผมจนได้ <laughs> อ๋อ จากกูปล่อยไปลงเตรียมระดูด อ๋อ กูก็ปล่อยไปลงเตรียมพานเลน้อยตรงนั้น นายทองนำลูกนะ เออ จับบนหน่อย ไม่ใช่นำไปจับปลากัด
ผมเชียร์เติ้น โอ้ ถ้าผมเชียร์เติ้น ผมเชียร์เติ้นเลยก็ว่าดิ แล้วตกลง เราจะต้องพาเรือดำน้ำไปจำนำก่อน เพื่อเอามาซื้อวัคซีน ไปได้วัคซีนกับพ่อที่ไอ้อาจารย์เติ้นซื้อวัคซีนดีๆ มา ผมไม่ว่า ไอ้โบกไฟเซอร์เลย หนูสั่งมามั่งตา เอาที่ดีๆ ตา อย่าเอาที่ไอ้ซีโนแวค อย่าเอามาเลย ท่านเชื่อผม ท่านนู้นฉีดแล้วตายคาเข็มอยู่ก็ยัง แล้วก็บอกแล้วว่า ทางแพทย์ก็ ทีมแพทย์ ทีมงานแพทย์ก็บอกมาแล้ว ทางเขาวิจัยว่าศพไหนตายกับฉีดซีโนแวค เขาจะจ่ายศพ 400,000 แล้วผมถามทีว่าเคยหมอไหนมั่งที่ว่าพิสูจน์ได้ว่าตายกับซีโนแวค ผมมีถามเติ้นที เคยโตเถียงเติ้นนะ ถ้าเติ้นว่าไม่ใช่ตายกับโรคนั้นก็ตายกับโรคอื่นเพ เคยเอาตายกับซีโนแวค แล้วเคยให้เติ้นจ่ายเสียแทน เติ้นเชื่อผมนะ ก็รับเลี้ยงได้เพ เพราะหมอก็สั่งเติ้นอยู่เพ นี่เติ้นโทรสั่งไปใช่ โทรสั่งไอ้หมอโทรสั่งไปทางโรงพยาบาลใช่ ว่าไอ้นวัดออกจากโรงพยาบาล ฮะ ไอ้นู้นความดันขึ้นอยู่นู้น นี่ตัวรองอย่าทำนะ เห็นว่าไอ้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นี่เคยดูแลพี่น้องประชาชน ได้ดู แต่อย่าทำ อย่าทำครับ ดีว่าเติ้นจำนำเรือดำน้ำมันถูกต้องแล้วครับ เติ้นจำนำแต่เรือดำน้ำ แล้วซื้อรถกู้ภัยมานี่ ไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เติ้นเชื่อผมนะ แล้วเติ้นได้คะแนน เติ้นเชื่อผมนะ เติ้นจำนำแต่เรือดำน้ำนี่ เติ้นจำนำแต่ ถึงเรือสองลำนู้นก็ยกเลิก ซื้อรถกู้ภัยมาว่า พอได้ช่วยพี่น้องประชาชน พอได้พาพี่น้องประชาชนที่ติดโควิดไปได้วิ่งหาโรงพยาบาลกัน ไอ้ที่ตายไปแล้วก็ไม่ได้ทำพรือ พอได้ทุกไปหาวัด หาที่เผากันแล้ว เติ้นเชื่อผม แต่แล้วคะแนนได้เติ้นนี่ เติ้นเชื่อผมนะ ถ้างั้นเราจะเอาเรือดำน้ำไปจำนำ แต่ว่าเราจะกลับกับอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมหารถเครื่องให้กันครับ เดี๋ยวผมจะเอารถเครื่องให้กัน เราขี่ไม่เป็นมอเตอร์ไซค์ หนังใต้เขานี่ ซ้อนท้ายนี่ เขาไม่ขับรถเครื่องรับจ้างอะ แต่เป็นปัญหาว่าตอนนี้ก็ไม่ขึ้นกัน แต่ว่าเติ้นฉีดยาไม่ครบที เติ้นฉีดครบแล้วไหม ฉีดครบสามเข็มแล้ว โอ้ ลูก เอ้า ในขณะที่ประชาชนฉีดไม่ครบสองเข็มที เติ้นฉีดสามแล้ว โอ้ เปรียบดีว่า มันจ่ายไม่ได้กันแบบนี้
กูนั่งขับสักพักรถกระบะมาจอดสองคันหน้างาน ไอ้ตัวพันเห็นรถกระบะหัวแดงเปรต ประตูเข้าไม่ใช่โบแทงไอ้ลูกนั่น ซอยกูขับติดกันแล้ว มึงขับว่าพรือ พวกเราในงานให้วิ่งอย่างเร็วรวด พวกเราในงานวิ่งอย่างเร็วรวด กูเห็นรถตำรวจแล้วก็มาหา รถ 191 วิ่งถึงชายคา รถ 191 วิ่งถึงชายคา อาโบเราเตมาแล้วเว้ยเล่นเว้ย เล่นอยู่ในนี้เต้า อย่าข้ามรั้วออกนอกอีจนอกกอกเกย เย็ดแม่มกลีคือเลย เย็ดแม่เมายาถูกยุงแล้วจริงลูกกู ชัดเจน ชัดเจนเลยว่าเพื่อ เรารับกันได้จริง เมาแล้วแล้ว ลูกกู กูเมาแล้วแล้วคืนนี้ เมาเหล้าเลย เหล้าเบิกโรงนั่นแหละ อันนี้พอนั้นนั่งดับเตียนปั๊บ เปือก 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 อันต้องกันเหล้าเบิกโรงนี่แต่ตุ้ง มึงกินแล้วนู่นนายจริง เมาหยัดกว่าจริงแล้วคืน เมาครัน เมาครัน ถ้าเรื่องเมาเนี่ยแกบนโรงจัดสุดยอดกว่าป้า ร้อยคืนก่อนแต่มาเล่นวัดป่าคาดเว้นคืนนั้นแต่เจ้างานมาตึงก็โปรยช้างมาเลย 48 เชือกเลย เมียช้างใจแล้ว ตบท้ายด้วยรีเจนซี่สองกลุ่มคืนนั้น แต่เล่นแต่วัดป่าคาดใจ มึงคิดแลแกฤๅษีออกมาตันเสร็จ ลูกคู่กูแหลงกลางหมดทั้งโรงแล้ว ไซเมาเยี่ยวพรือ นายจริงกว่าจริงตาวีมายกไม่รอดแล้ว นายโบงตีไม่ตกครบนายห้องคืนนั้นมึงคิดแล เมากันทั้งโรง เมาทั้งโรง มือกีตาร์ มือกีตาร์ ทุ่มกีตาร์ไปนอนใต้ถุนโรง ป่าดอยกูใจโรง เมา เมาตั้งแต่เริ่มซึ้งกูกว่าป้า ไซเมากูสูนมึงคิดแลครับ เคยสูนกู ซอยเด็กแบบข้าวแป้งก็เก็บรูปไม่หมด อันนี้กูเล่นใต้ถุนโรงป่าได้ไม่ใช่เขากินแล้ว อันนี้รถหกล้อนั่งถึงพัทลุงเจ้าภาพโตเดือทองอยู่นี่เลยวะ เมาครัน เมาครัน ไรกว่าป้า ไอ้ทองนี่กูชอบจริง ชอบพรือ พี่น้องแลเดียว เนี่ยทองก็แลดี ผมกับเข้คล้ายครัน ทองนี่กูถามเจียวประวงศ์สูเข้ไหมทอง ราชวงศ์เข้ไหมสูกูถาม ทอง เฮ้ เข้ไหมโบสู เข้แหละ ตัวนี้แปลงเข้อยู่นี่ นี่แปลงเข้นี่ เนี่ยแปลงเข้ ถึงเวลาเข้มันลงน้ำมึงตาเลยน้อง เวลาเข้ลงน้ำมึงตาเลย นี่ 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 เย็ดแม่มว่ากูมันเข้ บ่มึงโยมภาพน้ำ ภาพน้ำไม้ตัวมึง ภาพน้ำนั่นเนี่ยใบมันอยู่นี่ นี่ นี่ เนี่ยใบภาพน้ำ ป้าผัดเผ็ดเลยนะ เดี๋ยวว่าเหรอ ไอ้ทองจริงกว่าป้าโยมันเก ไอ้โตไอ้ผมโยมันปาบน้ำ มึงก็ยังดีแต่ว่าเพื่อนนักเลง ใช่วันนั้นนำดำในลี่หยัดผม หล่อเทียมคอขึ้นบน ตะกูไม่ห้ามเด็กยิงเอาเลย ใช่เด็กนึกว่านาค แม่ม <laughs> เฮ้ย ไอ้โตไอ้แก้วกว่าป้าพวกเรานี่ไม่ติดตำปรือ นี่เข้าป่ามึงกินแล ของป่าไม่มีอะไรเลย ว่าป้าตึงอีตำปรือ หาอะไรไปเอาเบี้ยมากินกันนี่ตอนนี้มึงกินแลที ให้เราศิลปินอยู่ในตัวไม่ต้องกลัวตายหรอก ยกตัวอย่างกูนี่ศิลปิน มึงนี่ก็ศิลปิน อ๋อ ศิลปิน ศิลปิน เราโนราต้องดี นักแรงโนรากูดีแต่ย่า ย่าสู ย่ากูรำไอ้ทอง ก็รำดีแล้วย่ากูไหม อันย่ามึงนี่ นี่มารำสิงหนครอยู่ 2 ปี ย่ากูทำไมอัน มารำโนราอยู่สิงหนคร 12 2 ปีก็ได้ 85 ผัว ย่าสูนี่ จำใจเคยแค่เอาปืนก็ตั้งฉายาให้นางพญาเคยเหล็ก ย่ากู ย่าสูนี่ จ้ะ อยู่นี่ 2 ปีได้ 80 เหลือผัว จ้ะ ย่ากูแกรำโนราแกว่ากลอนสด แต่ไม่รำแบบเล่นคอนเสิร์ตหรอกว่าในคนแลไม่เอากัน ย่ากูจะรำโนราโรงดิน โนราโรงเบลย โรงครู โนราโรงแทงเข้ กูรำแทงเข้ ปันพรือ อ๋อ โนราแทงเข้ก็เรียกว่าโรงครู โรงครู แทงเข้เข้าพุธออกศุกร์ อันนี้โนราโรงครู พอถึงเข้ที่เขาแทงนี่เข้จริง เหยียดแม่มเข้จริง มาแทงกับกบโนราแล้ว เข้ก็ทำกับหยวกกันสิ อ๋อ เข้ก็ทำกับหยวก เข้ก็ทำกับหยวก แล้วแต่ว่าบังเอิญว่าไม้หยวกอีทำเข้ แค่เลยคนที่หน้าคล้ายเข้ละแทง ไอ้เชี่ย เหยียดแม่มลงบิงกูตายโหง นี่มึงโนรา อ๋อ โนรารำดี ทำบทได้แล้ว ไหนลองแลเถอะแก ทำบท กูสาธิตแล้ว อย่ารำเลย ดุยๆ รำแล้วเดี๋ยว สาธิตเลยเถอะแก อ๋อ สักทีก็เล่าแก้วเข้านะมานั่ง มาเด้มานั่ง อันนั่งแล้วทำปัน ปันเดปันนา แก้วทำปันนา ปันไปบูรพา ประดู่โบรพา อันนี้บับนะปะตา อันนี้บับเดตา เดเดสองยอด สองยอด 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 มานั่งไปนะไปบูรพา ทำบับปะตากะตา สองยอดนะน้อง เว้ย สองยอดว่าปันนา ไปบูรพา ทำบับปะตาละกะสองยอด ว่าปันนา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 ไปบูรพา ทำบับปะตาละกะสองยอด ว่า เน็ตแม่มไททัน เรียกแม่มรับว่าปลือตายโหงพล เว้ยนายดูราว่ามั่งแหละปลีด ไปไป เน็ตแม่มไททัน เรียกแม่มรับว่าปลือตายโหงพล เว้ยนายดูราว่ามั่งแหละปลีด แล้วตบกูใส่เนี่ยนายโรมตบลูกโคแล้วนายว่าตบลูกโคใส่ รับว่าปลือมันนี่ตายปนเหยียบแม่มขึ้นพันกูไรลุดกูเลย พอสักทีก็ลาวแควทำนะวะอิน ทำอินให้กันเนาะทำอินสมมุติเอาแล้ว สักทีก็ลาวแควทำวะอิน เดเดคืออิน แควจะทำอิน แต่อินเดแล้วมันแยก อไปละนี่นะคืออิน เดเดแล้วมันแยก แก้วทำหินแยก ทองทำหินย้อย ทองทำหินย้อย ในเป็นพลือหินย้อยนี่ละหินย้อย หินย้อยหินย้อยหินแยกหินย้อยหินแยกมาทำหินย้อยข้าวหินแยกตะนอง โอ้ลอยกันแล้วรับก็ได้ลูกโก พอทำหินย้อยข้าวหินแยกมาทำหินแยกข้าวหินย้อย สักทีคนแล้วโทษทำเฮรา โทษทำเฮรา บ้านเราเสียเค เดเดถั่วเค นี่คือถั่วเค เคไม้ละว่าทอง เคไม้ละแต่ทอง อาจารย์แล้วคู่เค ทองคือเค เดเดห้างเค โรเช็คละไม่โท อันนี้คือห้างเค มึงเหมือนภาพน้ำ ภาพน้ำจะไม่โท ใช่แล้วภาพน้ำโทคือภาพน้ำ เดใบภาพน้ำ ก้าวมาแล้วกูควัน จัดแมมแล้วกูแทง กูควันกูแทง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  ออกแล้วกลับจับความและมาถึงนาคน้อย แม่เออนาคน้อย ล่องลอยในควังและประคงคาไม่อยู่แล้วกู เหยียดแม่มากนี่ ไปโอ้ โยไม่ได้แล้วนาคน้อยลอยไปแล้ว ลอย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 ลมแก้วตากลมลอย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 วาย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 ลอยลอยเหยียดแม่มบากันแล้วแก เหยียดแม่มนึกไรไม่ออกก็ลอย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 